ขำเล่าเฮ้ยใครอยากกินอย่างฮ้อนๆ
สวัสดีครับท่านสทบอย วันนี้ครับอย่างนี้ครับผม
ใครอยากกินอย่างฮ้อนๆเอามาเลยขอฮ้อนๆเอามาเลยจัดมา
จัดเธอเลยลูกพี่ เดี๋ยวผมจัดเธอรอผมกำอยากกินอย่างฮ้อนๆกะ นี่มันฮ้อนปอกเหรอหืม
<laughs>
ห้ามเป่าเนอะ มา ไปเสิร์ฟมาเลยครับไม่อยากกินอย่างฮ้อนๆ
เออ
มาแล้วครับผม มาเสิร์ฟเลยฮ้อนๆ
ป๊าดมันก็ฮ้อนลำไปนี่
ห้ามเป่านะเอาห้ามเป่านะอ๋อ
ตาย เฮ้ยอิดแตะมาละนี่ เดือดบุดบุดดู เออพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมลองกันนะ
เป็นไงครับเอาฮ้อนปอกเหรอ
หายส่วงเลยนี่ผมเดี๋ยว
หาย ห้ามเป่าห้ามเป่ายอก เป็นไงครับเป็นไงครับ
ฮ้อน
ดู มาแบบเดือดๆเลยครับเนาะ มาทีไร
เจ็บหัวกูหรอก
เจ็บหัวกูหลอกอ่ะวันนั้นก็กินถ้วยใหญ่ไปเนาะ
ไปแป้ครับ
วันนี้กินอย่างร้อนๆไหมครับอ่ะ
เฮ้ย
หายซวงก็เอา
ส่งนะครับ
ซวงแล้วเนาะเดี๋ยวไปถอนต่อ
กรู
นี่สอบมาเลย
หน่อย
อย่างไรฮ้อนปะ
เออลิ้นประชาหมดครับ
กินปกติดีกว่าเนาะ
กินปกติดีกว่า
สลาบอยสลาบอยสอทอบอยนะครับตอนนี้ก็จะเป็นสอทอบอยแล้วครับผม โอ้
ควันจุ้งจุ้ง
เออของแท้เฮ้ยพี่ ก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับร้านภรรยาผมเองนะครับเนี่ยไก่เตี๋ยวไก่มะระสดครับผม
ครับ ดู
สลาบอยต้องกินตีนตรงนั้นครับ
ต้องกินตีนครับ
วันนี้สั่งกลับไปให้ภรรยาครับ
ครับตรงครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวแวะมาเอาครับ
เดี๋ยวแวะมาเอานะกูจะสั่งกลับลำปางนะครับไปให้ภรรยาเนี่ยนี่นะ วุ้นเส้นพอยังต้มเส้นตีนไก่ได้สลาบอย
มองขนาด
สักคนละ เอาสักครู่บ่ถอน
เอาไว้ก่อนครับ
เอาไว้ก่อนนะไหวเนาะพอหูดังเงือหูครับนี่ถึงแห้งขนาดนักเลย เอฟซีถามหานะครับหายไปจัดมือแล้วครับเนาะ
เดี๋ยวกลับมาครับ
กลับมาแล้วเนาะ กลับมารอบนี้ไก่เป็นสอทอเนาะ
กลับเราครับเดี๋ยวนะ
ปาด โดเอาเฮ้ยน้ำกับเพื่อเหลือนี่เนี่ยใต้หรือว่าล้ำใต้ครับนี่
ล้ำครับ ต้องมาจิ้มกันเนอะ
โด กรูอะ
กรู ลิ้นมาแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวยังกรูได้นะครับเนาะ
น้ำปลาเหลือครับ